สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่าน อ่ะ คลิปนี้ก็ มาดูเจ้าตัวเล็กทำงานครับ เพิ่งมาจากซื้อกับข้าวครับ จะเสร็จแล้วครับผม เสร็จโครงการแล้ว จะได้ย้ายเจ้าตัวเล็กไปตัก ลูกรังหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นครับ ลงไหลทาง ต่อครับ เดี๋ยวพอฝั่งนี้เขา ทำเสร็จ เราก็ ค่อย มาอีกโครงการใหม่ครับ มีอีกสองโครงการครับ สำหรับงานท่อระบายน้ำ ทำมุงกีมาใหม่รู้สึกว่าขับดีนะครับ มันขับง่าย มันทำงานง่ายครับ สำหรับรถใครที่หลวมๆไปทำเถอะครับ มันทำงานง่ายกว่ากันเยอะเลย ถามว่าทำได้ไหมหลวมๆมันก็ทำได้แหละครับ แต่ว่าจะให้ขับง่ายจะให้สั่งได้มันก็ต้องแน่นนะครับ เส้นนี้รถพ่วงก็จะวิ่งเยอะหน่อยนะ เพราะว่าบ่อหินค่อนข้างที่จะเยอะครับ เถ้าแก่ขับรถดำครับ เพราะว่าซูเปอร์คิง ลาสิกขาบท ก็ต้องเป็นเถ้าแก่ขับรถดำรอ ผมก็เลย โดนใช้ให้ไปซื้อกับข้าวครับ เถ้าแก่ก็เลยขับรอ ซื้อกับข้าว ว่าจะไม่ซื้อกับข้าวมาแล้ว ถ้าเถ้าแก่มานี่ มีกับข้าวแน่นอน แต่ว่าก็เผื่อ เผื่อใจเอาไว้ครับ ก็เลยซื้อกับข้าวมาด้วย พอมาถึง เถ้าแก่มาถึงก็ใช้ไปซื้อกับข้าว มาเพิ่มครับ ไกลจากบ้านไกลกว่าที่ไปทำอยู่กันทรลักษ์นะครับนี่ กันทรลักษ์ยี่สิบเอ็ดกิโลมานี่สามสิบเอ็ดกิโลครับ ไกลกว่าเป็นสิบกิโล ค่าแรงหักค่าน้ำมันออก กับการเดินทางแต่ละวันนี้ก็เหลือไม่มากนะครับ อะไร save ได้ก็ save ครับ ทำงานจะให้เหลือเงินนี่ต้องมีการคำนวณนะครับ ได้น้อยก็คำนวณแบบน้อยได้มากก็คำนวณแบบมากนะครับ ผู้รับเหมาโทรเข้าครับเมื่อกี้ ตามที่จริงเขาไม่ได้ให้ขุดลงไปนะครับผมขุดลงไปนู่นไปหาต้นไม้เนาะ นี่ท่อมันสุดแค่ตรงรถยืนอยู่นี่ครับ แต่ว่ามันลึกจะให้น้ำมันไหลยังไงล่ะทีนี้ท่านผู้ชมว่าถ้าไม่ขุดทำทางลงไป รอถามช่างรอถาม ผู้รับเหมา ก็ ไม่มาสักทีผมก็เลย ตัดสินใจขุดเลย ถ้าอย่างนั้นน้ำมันก็ดันออก ปากบ่อระบายน้ำเลยครับ บ่อพักนะครับ ถ้ามันไม่มีทางไปเนาะ ก็เลยขุดยาวเลยครับขุดยาวลงไปเลย อ่า ยาเราก็มาแล้วครับ <laughs> จะจอดก็ไม่จอดนะ เพื่ออะไร
ร้อน ร้อนมากครับ ถามว่าไปสุรินทร์ร้อนไหม
บ่ซื้ออีหลีตั่วแนวว่าบ่แซ่บ ร้านลาบ
ซื้ออะไร
ปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่
ตำบักหุ่งซื้อญี่ปุ่นเหรอ
เออ ร้านนั้นล่ะ ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง แล้วก็
ว่า
พวกแคบมงแคบหมูติ
เนาะ ใจบักแดง ยำตำแซ่บก็แซ่บยำตำแบบ จักเข้มจัก
แม่นเลา
หวานบัดนี้อุ้ย
บ่
รสชาติอันนี้หลาย
บ่แม่นเลาเคี้ยวหมากบ่ปากเลาจะจาง
จักดิ
มันก็ใส่เท่าใดก็บ่นัวเลาว่า เลาก็ใส่จนเค็มพู้นติ
มันนั้นโอ้ยจะกินปลาแดกกับบ่แห้งเข้มบัดนี้เด้อ
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ